สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Blacklist นักเรียนลับบัญชีดำ EP ที่ 2 ต่อจากตอนที่แล้วที่ทาฟิกได้รู้ว่าครูวันเป็นหัวหน้ากลุ่ม Blacklist และเพื่อนๆของเขาก็เป็นสมาชิกในกลุ่มนั้นด้วยครูวันก็ขอบคุณทาฟิกที่ทำให้เขารู้ว่าโรงเรียนนี้มีเรื่องร้ายๆซ่อนอยู่ทาฟิกก็เลยถามแอนดิวกับไฮไลท์วันนี้พวกมึงบอกอาจารย์หรอแอนดิวก็บอกว่ามันเป็นภารกิจของ Blacklist ทำให้ทาฟิกสงสัยว่า Blacklist ที่ว่านั้นคืออะไรครูวันก็บอกว่าที่เขาตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าสมัยก่อนโรงเรียนนี้มีเด็กเกเรเยอะซึ่งครูก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเลยอยากจะกลับมาพัฒนาโรงเรียนแต่พอกลับมาระบบของโรงเรียนก็เปลี่ยนไปเด็กเกเรน้อยลงและมีระบบสอบเข้าอย่างเป็นระเบียบแต่จู่ๆโรงเรียนก็เปลี่ยนระบบไปเมื่อปีที่แล้วเริ่มปล่อยให้เด็กเส้นเข้ามาซึ่งทางโรงเรียนก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรเลยครูเลยตั้งกลุ่มนี้ขึ้นเพื่อตามหาหลักฐานคนที่ทำผิดอย่างไฮไลท์เก่งเรื่องแกะรอยเพราะเป็นคนช่างสังเกตคนที่2ก็คือบรรทัดเก่งเรื่องวิชาการคนที่3ไตเติ้ลเก่งเรื่องพละกำลังและความว่องไวคนที่4จินเบคุยเก่งโน้มน้าวเก่งส่วนคนที่5แอนดิวกล้ารุยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งเคยเป็นสารวัตรนักเรียนมาก่อนและที่ครูวันให้ทาฟิกเข้ามาอยู่ในห้องนี้ก็เพื่อช่วยพวกเขาทำภารกิจให้สำเร็จและจะได้สิทธิพิเศษเป็นการตอบแทนจากนั้นครูวันก็บอกให้ทาฟิกมาเป็นคนนำทีมแอนดิวได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่พอใจที่ทาฟิกเข้ามาทีหลังพวกเขาแต่ทำไมถึงได้มาเป็นผู้นำทั้งๆที่เขาก็พยายามพิสูจน์ตัวเองให้ครูเห็นครูวันก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นผู้นำได้นะแอนดิวทาฟิกก็พูดขึ้นมาว่าเขาคงไม่เหมาะกับการเป็นผู้นำหรอกครูวันเลยถามถึงเรื่องพี่ฟ้าเพราะแค่ทาฟิกคนเดียวคงสืบเรื่องนี้ไม่ได้หรอกไฮไลท์ก็เลยบอกต่อว่าตอนนี้เรื่องพี่ฟ้าไม่ใช่เรื่องของมึงคนเดียวอีกต่อไปแล้วแต่มันเกี่ยวโยงกับพวกแก๊งหัตถ์เทวะไม่มีใครรู้ว่าจุดประสงค์ของพวกมันต้องการอะไรและมันไม่ใช่แก๊งนักเลงธรรมดาจากนั้นครูวันก็ถามทาฟิกว่านายกล้าเสี่ยงเพื่อพี่ฟ้าไหมและห้ามเปิดเผยตัวตนให้คนรู้เก็บกลุ่มนี้ไว้เป็นความลับเพื่อให้ได้ข้อมูลมาทาฟิกนั้นก็ตอบตกลงหลังจากที่ครูวันออกไปทาฟิกก็ถามถึงสาเหตุที่เพื่อนๆในกลุ่มเลือกมาทำอะไรแบบนี้เพราะมันทั้งเสี่ยงแล้วก็อันตรายไตเติ้ลก็ตอบด้วยความภาคภูมิใจว่าเขาทำก็เพื่อความ cool ทางด้านของจินเบเขาบอกว่าเขาชอบที่จะได้คุยกับคนหลายรูปแบบส่วนไฮไลท์เขาแค่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นและไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในโรงเรียนอีกส่วนบรรทัดเขาแค่อยากจะได้ทุนเหมือนเด็กห้องคิงพอครูวันเคยบอกว่าจะให้เขาถ้าทำภารกิจนี้สำเร็จทาฟิกก็ได้บอกกับทุกคนว่าเขาไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นผู้นำใครได้แต่ก็จะลองดูซึ่งแอนดิวก็บอกว่าเขาไม่เห็นด้วยและบอกให้ทาฟิกทำให้เขาดูว่าสามารถเป็นผู้นำของเขาได้แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ออกจากกลุ่มไปซะตกดึกทาฟิกก็บอกแผนที่เขาวางไว้ให้ทุกคนรู้โดยการตามสืบจากพี่โจต่อไป แต่แอนดิวก็ไม่เห็นด้วยและบอกแผนของเขาคือการจับตัวพี่โจมาและถามตรงๆทาฟิกก็เถียงกลับว่ามันไม่เกินไปหน่อยหรอวะถ้าเราปล่อยมันไปและมันไปบอกกับพวกนั้นเราจะยิ่งทำงานยากขึ้นนะเว้ยแอนดิวก็เลยบอกว่าให้หาอะไรมาคุมหัวพวกมันเหมือนที่พวกเราโดนกันไงแค่นี้มันก็ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นคนทำทั้งสองก็เถียงกันไปเถียงกันมาไฮไลท์ก็ห้ามเอาไว้บอกให้ใจเย็นๆก่อนกูเข้าใจทั้งสองคนซึ่งวิธีของทราฟฟิกเนียนกว่าแต่มันอาจจะไม่ได้ผลส่วนวิธีของแอนดิวได้ผลแต่มันก็เสี่ยงและที่ครูวันให้ทราฟฟิกมานำทีมกูว่าเราควรฟังคำแนะนำจากทราฟฟิกนะแอนดิวก็เลยจะลองฟังแผนของทราฟฟิกอีกครั้งซึ่งทราฟฟิกก็บอกแผนว่าตอนนี้เราต้องหาหลักฐานว่าไอโจเกี่ยวข้องกับหัตถเทวะจริงๆหรือเปล่าวันพรุ่งนี้พวกเราจะตามไอโจในงานรับน้องเพราะมันง่ายกว่าตอนที่เราตามหลังเลิกเรียนและเขาจะอยู่กับบรรทัดเพื่อคอยบินโดรนดูภาพรวมและสั่งการจินเบให้แกล้งเข้าไปคุยกับโจเพราะโจมันยังไม่รู้จักจินเบส่วนไฮไลท์กับแอนดิวให้คอยตามโจอยู่ห่างๆอย่าให้โดนจับได้และไตเติ้ลไปเต้น B-boy เพื่อดึงดูดความสนใจจากกรรมการนักเรียนหลังจากที่ประชุมกันเสร็จพวกเขาก็ออกมาเจอกับไวกิ้งไวกิ้งก็บอกกฎระเบียบเหมือนอย่างเคยแอนดิวเลยเดินออกไปเถียงกับไวกิ้งจู่ๆพี่แคมป์ประธานนักเรียนก็เดินเข้ามาและบอกให้พวกเขากลับบ้านกันได้แล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ครับขณะที่พวกทราฟฟิกกำลังจะเดินไปพี่แคมป์ก็บอกกับทราฟฟิกว่าให้เอาเสื้อเข้าในกางเกงด้วยครับเพราะยังอยู่ในเขตของโรงเรียนอยู่ทุกคนก็ทำตามแต่โดยดีก่อนจะเดินหนีไป ซึ่งในตอนนั้นพี่แคมป์ก็ยิ้มออกมาด้วยสีหน้าแปลกๆตัดมาในวันงานรับน้องคณะสีทุกคนก็ทำตามแผนที่วางเอาไว้โดยให้จินเบแกล้งปวดท้องอย่างหนักเพื่อให้โจเข้ามาช่วยเหลือและถือโอกาสชวนคุยเผื่อว่าจะได้ข้อมูลอะไรมาบ้างแต่สุดท้ายจินเบก็ไม่ได้อะไรมาเลยพวกเขาเลยไปประชุมกันถึงแผน2โดยให้ไตเติ้ลไปเต้น B-boy เพื่อดึงดูดความสนใจของพวกกรรมการนักเรียนส่วนไฮไลท์กับแอนดิวก็คอยตามโจอยู่ห่างๆและอย่านอกแผนเด็ดขาดจินเบก็คอยดูสถานการณ์หลังโรงเรียนและบรรทัดคอยบินโดรนดูรอบๆพื้นที่จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองและในตอนนั้นพวกไฮไลท์ก็เห็นโจเหมือนกำลังนั่งรอใครบางคนอยู่จู่ๆไวกิ้งก็เดินมาทางนี้พอดีแอนดิวก็เลยไปต่อล้อต่อเถียงไฮไลท์ที่เห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยบอกให้ทุกคนมาช่วยเขาด้วยเพราะตอนนี้แอนดิวกำลังจะหวดกับไวกิ้งแล้วบรรทัดเลยใช้โดรนล่อเพื่อให้ไวกิ้งวิ่งไปทางอื่นสักพักชายปริศนาสวมหน้ากากก็เดินเข้ามาหาโจทั้ง3คนก็เลยวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆซึ่งโจกับชายคนนั้นก็ได้นัดกันมาเจอกันหลังพระอาทิตย์ตกในวันพรุ่งนี้โจก็บอกว่าแต่ช่วงนั้นมันผิดกฎโรงเรียนนะครับชายหน้ากากก็บอกว่าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวผมจัดการเองขณะที่กำลังจะบอกสถานที่นัดเจอกรรมการนักเรียนคนหนึ่งก็เดินมาพอดีชายหน้ากากก็เลยรีบวิ่งหนีไปและแอนดิวก็รีบวิ่งเข้ามาหาโจถามว่าเมื่อกี้มึงคุยกับใครโจก็บอกว่าเปล่าเขาไม่ได้คุยกับใครแอนดิวก็เลยหวดไปหนึ่งทีจากนั้นไตเติ้ลก็เข้ามาล็อกตัวโจเอาไว้บรรทัดที่เห็นว่าพวกกรรมการนักเรียนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ก็เลยตะโกนบอกให้ทุกคนรีบหนีออกมา พวกเขาก็เลยต้องปล่อยตัวโจและรีบใส่เกียร์หมาหนีออกไปทาฟิกเห็นแบบนั้นก็โมโหมากที่แอนดิวไม่ยอมทำตามแผนเขาเลยเดินเข้าไปหวดแอนดิวหนึ่งทีแอนดิวก็บอกว่าแผนของทาฟิกมันกากทาฟิกก็เลยสวนกลับไปว่าถ้าโจมันรู้ตัวก่อนมึงก็จะไม่ได้อะไรเลยแอนดิวก็ไม่ฟังบอกว่าเขาไม่มีวันยอมให้ทาฟิกมาเป็นหัวหน้าหรอกเพราะว่าแผนของทาฟิกไม่มีทางหาตัวไฟฟ้าเจอได้แน่ทำให้ทั้งสองคนทะเลาะกันหนักมากครูวันที่มาเห็นก็มาห้ามเอาไว้และบอกให้พวกทาฟิกกลับบ้านไปก่อนส่วนพวกแอนดิวเขาก็เล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟังว่าสมัยที่ครูเป็นนักเรียนครูได้เป็นหัวหน้ากลุ่มและเป็นคนใจแคบใครพูดอะไรก็ไม่ฟังต่างจากไปเพื่อนในกลุ่มมันเป็นคนอัธยาศัยดีมีแต่เพื่อนๆรักพูดอะไรก็มีแต่คนฟังทำให้ครูเริ่มไม่ชอบมันจนวันหนึ่งแก๊งคู่อริมาท้าตีไปได้เอาแผนมาเสนอให้กับครูแต่ครูก็ไม่ฟังและไปลุยเดี่ยวคนเดียวจนโดนอีกฝ่ายเล่นงานอย่างหนักดีที่พวกเพื่อนๆไปช่วยไว้ได้ทันแต่ไปนั้นกลับได้รับบาดเจ็บสาหัสและกลายเป็นเจ้าชายนิทราไปในที่สุดซึ่งครูวันก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มาเกิดขึ้นกับลูกศิษย์ของเขาแอนดิวก็เลยถามสาเหตุที่ทำไมครูถึงไม่ให้เขาเป็นคนนำทีมครูวันก็บอกว่าจริงๆแล้วแอนดิวก็นำได้เพราะแอนดิวมีความมั่นใจสูงแต่การจะเป็นผู้นำได้เนี่ยมันต้องมั่นใจคนในทีมด้วยคำพูดนั้นทำให้แอนดิวรู้สึกผิดขึ้นมาเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่แอนดิวกำลังเดินอยู่เขาก็ได้ยินแก๊งผักพูดถึงพี่โจที่แอบไปทำอะไรบางอย่างแถวสนามเทนนิสหลังโรงเรียนแอนดิวก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกให้เพื่อนๆรู้เพราะสถานที่นั้นเป็นเขตหวงห้ามและยิ่งเข้าไปในตอนกลางวันแถมยังไม่เข้าเรียนยิ่งน่าสงสัยจากนั้นแอนดิวก็ขอโทษทาฟิกที่ไม่ยอมทำตามแผนรอบนี้เขาจะฟังและทำตามแผนทุกอย่างทาฟิกก็บอกว่าครั้งนี้คงต้องใช้แผนของแอนดิวเพราะฝั่งนั้นมันรู้ตัวแล้วหลังเลิกเรียนพวกเขาก็มาดักรอโจที่สนามเทนนิสซึ่งโจก็มาที่นี่จริงๆสักพักพวกสวมหน้ากากก็เดินเข้ามาและต้อนรับโจเข้าเป็นสมาชิกในกลุ่มก่อนจะถามโจว่าคุณรู้กฎของแก๊งนี้ใช่ไหมเพราะถ้าทำผิดกฎคุณก็จะหายตัวไปเหมือนอีฟ้าทาฟิกได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากและคิดหาทางจับตัวโจเอาไว้โดยการแกล้งทำเป็นว่ากรรมการนักเรียนมาชายหน้ากากก็ชี้หน้าโจบอกว่ามึงไม่ได้มาคนเดียวก่อนจะวิ่งหนีกันไปจากนั้นพวกทาฟิกก็ปิดตาโจและพาไปที่ห้องลับเพื่อถามหาความจริงว่าโจเข้าไปในแก๊งนั้นทำไมโจก็บอกว่าถ้ากูได้เป็นสมาชิกมันจะส่งกูไปสาขาย่อยและกูก็จะได้รับค่าตอบแทนแอนดิวก็สงสัยว่าสาขาย่อยคืออะไรโจก็บอกว่ามันมีสาขาย่อยออกไปเพื่อทำธุรกิจต่างๆในโรงเรียนเช่นไถ่ตังโกงข้อสอบถ้าใครช่วยมันก็จะได้ส่วนแบ่งซึ่งหัวหน้าแก๊งไม่มีใครรู้เลยว่ามันเป็นใครเพราะทุกครั้งที่เจอมันก็จะใส่หน้ากากและเป็นสถานที่นัดเจอทุกครั้งแอนดิวก็เลยจะปล่อยโจไปแต่ถ้าโจกลับไปเข้าแก๊งนั้นและเกิดปากโป้งหรือทำตัวลับๆล่อๆกูจะเอาคลิปนี้ไปส่งให้ผอ.ดูจากนั้นทาฟิกก็เปิดตาของโจออกและถามว่ามึงได้สร้อยนี้มายังไง ซึ่งคำตอบที่ได้มา มันก็ทำให้ทราฟิกรู้สึกเสียใจมาก ไฮไลท์ก็เลยเข้าไปปลอบใจเขา หลังจากนั้นทราฟิกก็เอาเรื่องนี้ไปบอกครูวัน และสงสัยว่าพี่ฟ้าไปเกี่ยวอะไรกับแก๊งนี้ด้วย ครูวันก็เตือนให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันไว้ด้วย และห้ามให้ใครรู้เรื่องพวกเราเด็ดขาด จู่ๆบรรทัดก็พูดขึ้นมาว่า เราต้องสืบให้ได้ว่าเทวะเป็นใคร และเกี่ยวอะไรกับพี่ฟ้า และเขาก็ได้เสนอแผนดีๆให้ฟัง เพราะเทวะมันไม่ออกมาให้เจอง่ายๆ เราต้องคอยขัดขวางสิ่งที่มันทำในโรงเรียน ไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวมันก็โผล่หัวออกมา ซึ่งทุกคนได้ยินแบบนั้นต่างก็เห็นด้วยแล้ว EP ที่ 2 ก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้า บ๊ายบาย